สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ โดยตอนนี้ทางภาครัฐมีการเตรียมการที่จะเพิ่มเงื่อนไขใหม่ขึ้นมา ถ้าหากว่าใครที่มีอาชีพนี้อาจจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะคะ และทางภาคเอกชนก็ได้มีการแนะภาครัฐให้แจกเงินดิจิตอลนี้ก่อนสงกรานต์ เพราะว่าคนก็จะได้นำกลับบ้านไปใช้กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารมาจากฐานเศรษฐกิจที่ได้มีการแจ้งข่าวนะคะว่ารัฐจ่อเพิ่มเงื่อนไขใหม่เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ห้ามใช้จ่ายบริการ โดยเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะ ก็เตรียมถอยอีกรอบนึง โดยวงในมีการระบุที่จะต้องจ่อเพิ่มเงื่อนไขใหม่ ห้ามใช้จ่ายเกี่ยวกับบริการ จึงส่งผลให้อาชีพอิสระอาจหมดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการลุ้นบอร์ดชุดใหญ่เคาะเร็วๆนี้นะคะสำหรับนโยบายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินตอนนี้ก็ใกล้ได้ข้อสรุปเต็มที่แล้วนะคะ ภายหลังจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิตอลที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน เตรียมเสนอข้อสรุปโครงการเข้ามาให้กับคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ซึ่งจะเห็นชอบภายในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหก นี้ ซึ่งก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่าจะเป็นวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ โดยแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลก็มีการกล่าวกับฐานเศรษฐกิจว่าคณะอนุกรรมการได้มีการหารือรายละเอียดในหลายๆด้านจนได้ข้อสรุปเบื้องต้น และเตรียมนำมาเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาเห็นชอบก่อนที่จะเริ่มต้นดำเนินโครงการต่อไปให้ได้ตามเป้าหมาย สำหรับรายละเอียดที่เสนอเข้ามานั้นก็ได้มีการผ่านการหารือแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากหลายหน่วยงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งหนึ่งในรายละเอียดของโครงการนั้นก็จะมีการเสนอเงื่อนไขการใช้เงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือว่าดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะกำหนดว่าผู้ที่ได้รับเงินดิจิทัลสามารถนำเงินดิจิทัลไปใช้ได้กับสินค้าตามที่ระบุไว้เท่านั้น โดยไม่สามารถนำมาใช้กับบริการต่างๆได้ ด้วยเหตุนี้ก็เลยอาจทำให้กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระต่างๆไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ แล้วก็ไม่สามารถใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตได้นั่นเองนะคะ สำหรับบริการต่างๆที่อาจเข้าข่ายว่าไม่สามารถนำเงินดิจิทัลมาใช้ได้นั้น แหล่งข่าวก็มีการบอกกับฐานเศรษฐกิจว่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการอิสระ เช่น ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านนวด สปา ร้านซ่อมบำรุงอุปกรณ์ต่างๆ และบริการล้างรถนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็น่าจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการ Digital Wallet นั่นเอง ส่วนสินค้าที่คาดว่าจะสามารถใช้เงิน Digital Wallet ได้นั้นนะคะ รัฐบาลก็ได้มีการกำหนดรายละเอียดไว้เบื้องต้นว่าจะเน้นไปที่สินค้าในกลุ่มที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลักนะคะ โดยขณะที่การกำหนดเงื่อนไขอื่นๆมีความเป็นไปได้ รัฐบาลก็จะมีการปรับปรุงเงื่อนไขเกี่ยวกับรัศมีการใช้จ่ายเงินดิจิทัล จากเดิมที่รัฐบาลกำหนดแนวทางเอาไว้ว่าให้ใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตร ตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายในพื้นที่และทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เกิดเงินหมุนเวียนลงไปนั้นนะคะ ตอนนี้ก็จะปรับเงื่อนไขเป็นสามารถใช้จ่ายในระดับอำเภอตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีการเตรียมเสนอทางเลือกอื่นๆในการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งที่ผ่านมานายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสรุปแนวทางการแจกเงินดิจิตอลณปัจจุบันโดยยืนยันว่ามี สี่ ทางเลือกนะคะ ก็ทางเลือกที่หนึ่งก็ให้แบบถ้วนหน้าไปเลย อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ได้หมดทุกคนก็จะมีอยู่ ห้าสิบหก ล้านคนนะคะ หรือ สอง ให้เฉพาะกลุ่มที่เคยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนสาม ก็คือเป็นกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน หรือว่ามีเงินในบัญชีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะคะ กลุ่มนี้จะมีอยู่ สี่สิบสาม ล้านคน และกลุ่มที่สี่ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน หรือมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบเก้า ล้านคน ส่วนสำหรับกระแสข่าวที่จะมีการเลื่อนการจ่ายเงินดิจิทัลออกไปเป็นเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ตรงนี้ทางภาคเอกชนก็มีการแนะรัฐบาลว่าควรจะแจกก่อนสงกรานต์ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยประชาชนจะกลับบ้านกัน ก็จะได้นำเงินไปใช้ได้นะคะ ตรงนี้เราก็คงจะต้องมาดูรายละเอียด ซึ่งทางท่านเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการออกมาแจ้งกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าภายในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ท่านจะเป็นคนออกมาชี้แจงทุกอย่างในรายละเอียดรวมถึงเงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าใดๆจากทางท่านนายกรัฐมนตรี ทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ